ต้นสาระ ติดลูกบ้างไม่ติดลูกบ้าง ไปไหน ไป ฝนตกใหม่ๆ นี่เป็นนางแบบ ร้ายจริงๆ เดี๋ยวจะพาไปดูธนาคารน้ำของเรานะ ไม่รู้ว่า เป็นยังไงในช่วงนี้นะ ก็ต้องฝากไว้ว่า ถ้าไม่ทำในหน้านี้ก็คงจะลำบากไปอีกหลายชั่วโคตรเลยนะ ชาวบ้านทั้งหลายประชาชนทั้งหลาย ดังนั้นเราต้องช่วยกันทำนะ ใครจะทำพวกเราต้องทำนี่ก็ขุดไว้เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ่อ ก็ ดูน้ำในบ่อก็ยังไม่ลดเลย มันเติมได้ยากมากก็บอกแล้ว ถ้าไม่ช่วยกันทำ พวกเราทั้งหลายก็คงจะแล้งกันอีกยาวนานเลยนะ นี่ก็ ให้เห็นบรรยากาศที่ทำไว้ แต่ถ้ามีเครือข่ายด้วยมันก็แจ๋วอะ ไม่มีเครือข่ายก็ต้อง ชาวบ้านก็ต้องจัดการเองนะ อันนี้มาตรวจงานเหรอเนี่ยฮะ โอ้ชอบออกกล้อง โอ้โหไม่ได้นะ อ่าเดี๋ยวจะเอาไปลงใน YouTube จะลงในเรียวให้ ติดตามกันแล้วกันนะกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะ ส่วนนี้ก็เป็นบ่อเล็กๆนะ จะบ่อใหญ่บ่อเล็กก็สำคัญหมดนะถ้าเราตั้งใจทำ น้ำบ่อนี้ถ้าเกิดฝนตกมาก็จะลงไป สู่ บาดาลเนาะ ที่ของเราก็มีอยู่หลายที่ที่เราทำไปใน ธนาคารน้ำนี่ก็ ประมาณ เกือบร้อยกว่าบ่อได้มั้ง ไม่ได้โม้นะเรื่องจริง แต่มันหลายหลุมไง หลุมใหญ่หลุมเล็กบ้างอันนี้ก็เป็นหลุมชนิดหนึ่ง ดูชัดๆแล้วก็เดินมาทางนี้ก็จะเห็นอีก เป็นหลุมอีกเหมือนกัน เบรกหนึ่งเบรกสองเบรกสามก็เบรกมาเรื่อยเลย มีหินมีอะไรแล้วก็ใส่ลงไปมี นะ แต่สำคัญอย่างเดียวคืออย่าไปใส่ดินกันแล้วกันนะ มันจะลงไม่ได้ ธนาคารน้ำถ้าไปใส่ดินแทนที่เลยเรียบร้อยเลยจบเกมเลย ให้ดูไปเรื่อย อืมเป็นภาพบรรยากาศ ให้ดูไป หลุมเล็กบ้างหลุมใหญ่บ้างใส่ไปเรื่อยๆ เบรกมาเรื่อยๆเพราะว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้ ฝนมานี่มันน้ำลงไปแล้วก็ทำให้ถนน ภายในวัดนี่ขาด ไม่สวยงามนะแล้วก็ไม่เป็นประโยชน์ด้วย ลงไปทางโน้นนะ บริเวณหน้าพระศิวลี เดี๋ยวเราจะไปดู นี่ก็อีกบ่อนึงนะเล็กๆลงไปทางโน้น เดินไปเรื่อยๆ บางคนก็หาว่าเราบ้าเนาะ ไม่ได้ทำไว้เพื่อใครอะไรเงี้ย ก็รับพิจารณาไว้นะ แต่ว่า เราก็บ้าตามความคิดของเราไม่ได้บ้าความคิดของใครเนี่ย ทำไว้ให้ดูนะ ดีชั่วอย่างไรก็พิจารณาเอาบัณฑิตทั้งหลาย น้ำมาก็จะลงบริเวณนี้กักไว้ ดูชัดๆเศษปูนเศษอะไรพวกนี้มันเป็น สิ่งที่หาได้ในพื้นที่ ดูอีกบ่อนึง ก็ สังกะสี อะไรก็เอาไป ลงขุดลึกๆแล้วก็ใส่ท่ออย่างนี้ ไม่เอาไปถมดิน ใส่นี่ลงไปแทน ไม่ยากเราจะเดี๋ยวเราจะมาดูบ่อที่ใหญ่ บ่อนึงซึ่งใช้เครื่องจักรขุด แทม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 นี่เลย ดูให้เต็มตาซะ มีความลึกประมาณห้าเมตรนะ ตอนนี้ก็น้ำเหลืออยู่แค่นี้แหละ ห้าเมตรก็ห้าเมตรจริงๆก็ได้สิบสองเมตรด้วยซ้ำไป แต่ว่าทำได้แค่นี้ก็ฝีมือละ ถ้าเกิดแห้งมาเดี๋ยวจะมาหรือว่าทางวัดก็จะขุดลงไปอีก ใช้คนขุดนี่แหละ ฝากไว้นะ ว่า เราต้องช่วยกันทำ ช่วยกันเก็บถ้าไม่เก็บหน้านี้เราหมดสิทธิ์เลยนะหน้าฝนมาเนี่ยหมดเลยไหลไปหมดแหละ โอเค ตรงนี้ก่อนนะ